สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรเพ็ญพักหนูผุดนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาองค์การนิสิตมหาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงค่ะ อยากจะขอเชิญชวนนิสิตบุคลากรคณาจารย์ ตลอดไปจนถึงศิษย์เก่าและประชาชนทั่วไปนะคะ มาร่วมโครงการเด็กมอชวนวิ่งเพื่อน้องกับเรานะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะโดยโครงการของเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเชิญชวนให้นิสิตบุคลากรนะคะ แล้วก็ศิษย์เก่าตลอดจนถึงประชาชนทั่วไปนะคะ ที่สนใจเรื่องของการดูแลส่งเสริมสุขภาพนะคะ มาวิ่งด้วยกันนะคะ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือน้องๆในโรงเรียนของตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบกนะคะ ซึ่งอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะคะ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยองค์การนิสิตของวิทยาเขตพัทลุงก็สนใจที่จะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันวิ่งเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องๆนะคะ ในโรงเรียนตชด.ในการที่จะสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาหรือการทำกิจกรรมกิจกรรมกิจการของของโรงเรียนตามพระราชประสงค์นะคะ ก็ยังไงเชิญชวนนะคะ แล้วก็มาเจอกันที่มอทักษิณนะคะ
กับผมดาบตำรวจโกศลแก้วมณีตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสามได้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบกเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับว่าเป็นการศึกษาพิเศษนะครับโดยที่มีข้าราชการตำรวจเนี่ยครับก็มาทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนเพราะว่าเดิมทีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเราเนี่ย ได้ไปพัฒนาในส่วนที่เป็นแถวภาคเหนือและเป็นภาคอีสานที่มีความทุรกันดารซึ่งทางด้านภาคใต้เนี่ยเราจะเป็นในส่วนของโรงเรียนที่มีความติดเขตชายแดนและก็มีความทุรกันดารจากส่วนที่เป็นการศึกษาปกติการศึกษาปกติก็คือสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ต้องดูแลแต่ในส่วนที่เป็นทุรกันดารเนี่ยการศึกษาขั้นพื้นฐานเหล่านี้ สำนักงานเขตการศึกษาเนี่ยไม่สามารถที่จะมาดูแลได้ จึงให้ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยมาดูแลก่อนในเบื้องต้นเมื่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดูแลในเบื้องต้นแล้วไม่ว่าจะเป็นส่วนของอาคารหรือสิ่ง อุปกรณ์ต่างๆที่เพียบพร้อมก็สามารถที่จะส่งมอบให้กับ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ต่อไป ในส่วนของภาคใต้เนี่ยเราก็ใช้งบประมาณที่เป็นการพัฒนาเด็กชาวเขาในเรื่องของงบประมาณที่มันมีความขาดแคลนของโรงเรียนตชดเนี่ยเนื่องจากว่างบประมาณของเราไม่ได้สังกัดกับกระทรวงศึกษาธิการโดยตรงงบประมาณโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภารกิจที่เราได้รับจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งมันก็เป็นหนึ่งงานจากหลายๆงานของกองกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดหรือมวลชนสัมพันธ์หรือลูกเสือชาวบ้านฉะนั้นโรงเรียนตชดเนี่ยก็เป็นงานหนึ่งของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนงบประมาณก็จะมีการจัดสรรว่าเราได้งบประมาณมาก้อนหนึ่งเราก็ต้องจัดสรรไปยังฝ่ายอำนวยการฝ่ายปราบปรามยาเสพติดมวลชนสัมพันธ์ลูกเสือชาวบ้านและโรงเรียนตชดก็เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้รับไม่เหมือนกันกับโรงเรียนที่สังกัดกับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เขาได้รับโดยตรงจากกระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบกนะครับส่วนที่ต้องการขอรับการสนับสนุนในส่วนที่เป็นสุขบัญญัติหรือในเรื่องของการซ่อมแซมอาคารเนื่องจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบกเนี่ยก็จัดตั้งมาก็สี่สิบกว่าปีนะครับก็จะมีการเสื่อมชำรุดของอาคารนะครับทั้งนี้เนี่ยในเรื่องสุขบัญญัติของนักเรียนเกี่ยวกับสุขภาพ นะครับในเรื่องของอ่างล้างมือหรือสถานที่ในการแปรงฟันของนักเรียนซึ่งตอนนี้โรงเรียนก็ยังไม่มีนะครับซึ่งทำให้โรงเรียนไม่สามารถที่จะรับการประเมินของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพได้นะครับก็โครงการ ที เอส ยู พี ที Fun Run and Mini Marathon นะครับในโครงการเด็กมอชวนวิ่งเพื่อน้องนะครับฉะนั้นในโครงการนี้นะครับนอกจากที่เราจะวิ่งเพื่อสุขภาพแล้วก็ยังเป็นการวิ่งเพื่อการกุศลในการช่วยสนับสนุนพัฒนาสภาพแวดล้อมและก็ช่วยเหลือในทางด้านทุนการศึกษาของน้องๆโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบกอีกทั้งในโครงการเด็กมอชวนวิ่งเพื่อน้องนี้ นะครับเรายังได้ชมสถานที่ต่างๆที่มีความสวยงามของมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงอีกด้วยนะครับฉะนั้นก็ เชิญชวนมาวิ่งกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวอัจจิมาหมันอดัมนะคะ เป็นนายกองค์การนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงค่ะ และเป็นผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ ค่ะสำหรับหนูนะคะ ในนามนายกองค์การนิสิตหรือในนามนิสิตคนหนึ่งนะคะ อยากจะเชิญชวนนะคะ พ่อพ่อแม่แม่หรือว่าทุกๆคนนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมดีๆ กิจกรรมที่นิสิตมหาวิทยาลัยนะคะ ได้จัดทำขึ้นคือโครงการเด็กมอชวนวิ่งเพื่อน้องนะคะ นอกจากเราจะได้สุขภาพที่ดีในการวิ่งแล้วนะคะ โครงการนี้เราจะได้ทำบุญไปในตัวด้วยค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะ พวกเราจะนำเงินนี้นะคะ ไปมอบให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านควนตะแบกจังหวัดพัทลุงค่ะ เพื่อเป็นเงินสนับสนุนในการพัฒนาโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนการสอนของน้องๆต่อไปค่ะ ร่วมมาทำกิจกรรมดีๆ สนุกๆ และทำบุญไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ ผมนายศักดาจันปาน เป็นประธานฝ่ายกีฬาและนันทนาการ องค์การนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ที เอส ยู พัทลุง Fun Run and Mini Marathon เด็กมอชวนวิ่งเพื่อน้องครับ ขอเชิญชวน อาจารย์ บุคลากร ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และประชาชนทั่วไป เข้าร่วมโครงการดีๆนี้นะครับ ซึ่งในการเข้าร่วมโครงการนี้ ท่านจะได้ทั้งสุขภาพที่ดีแล้ว ท่านจะได้ช่วยเหลือน้องๆ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านควนตะแบก จังหวัดพัทลุงอีกด้วยนะครับ เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ